แอนสิเรียมทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์แอนนานาตาชาหลังสูญเสียพ่อและแม่ในปีเดียวกัน จากกรณีที่ไม่นานมานี้ อดีตนางแบบสาวแอนนา นาตาชาได้เพิ่งสูญเสียคุณพ่อเกชาเปลี่ยนวิถี อดีตนักแสดงชื่อดังไปเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมา และล่าสุดต้องขอแสดงความเสียใจกับแอนนานาตาชาอีกครั้ง เมื่อเธอได้สูญเสียคุณแม่อนงด้วยโรคโควิด-19 โดยงานนี้เพจของคุณน้าแอนนาก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า พี่อนงคุณแม่ของแอนนานาตาชา เปลี่ยนวิถี รักษาโควิดอยู่ 2 เดือน เมื่อคืนจากไปอย่างสงบ ขอให้ดวงวิญญาณของพี่นงไปสู่สวงสวรรค์ครับ ผมเสียใจจริงๆ ผมเป็นน้าของพี่แอนนา จะดูแลหลานและไตตันเท่าที่จะทำได้ ผมเองก็กำลังสู้กับโรคภัยที่เป็นอยู่มานานหนักหนาเหลือเกิน หลังจากแอนนานาตาชาโพสต์แล้วครั้งแรก หลังคุณแม่อนงเสียชีวิตจากโควิด-19 โดยงานนี้เธอได้โพสต์คลิปวิดีโอคุณแม่ลงอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นคลิปของคุณแม่บังเกิดเกล้าพร้อมกล ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมาก รวมถึงนักแสดงชื่อดังอย่างแอนสิเรียมทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์แอนนานาตาชาหลังสูญเสียพ่อแม่ในปีเดียวกัน โดยสาวแอนสิเรียมก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจว่า เสียใจด้วยนะแอน เข้มแข็งนะคะ